สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกมีอะไรบ้างเรามาดูเครื่องปรุงก่อน อันดับแรกก็มีปลาดุกครับ ปลาดุกตัวนี้ก็ประมาณ2ตัวได้ไหม2ตัวนะแม่เนาะ
ค่ะ ประมาณ2ตัวค่ะ
ครับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าเอาไว้แบบเพิ่มสีสันเนาะ
พริกชี้ฟ้าแดง ค่ะ
ส่วนตัวนี้เราไม่มีพริกไทยอ่อนเราหาไม่ได้วันนี้เราก็ใช้กระชายแทนก็ได้ บางคนไม่ชอบกระชายก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นพริกแกงครับเนี่ยพริกแกงผัดเผ็ดประมาณ2ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ใบมะกรูด ตามชอบเลยครับ เราก็ฉีกมาอย่างนี้ เสร็จแล้วพระเอกเราคือใบยี่หร่า ถ้าผัดเผ็ดไม่มีใบยี่หร่าถือว่ามันไม่อร่อย มันไม่หอมนะครับ ในส่วนของเครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำปลาจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเสร็จแล้วก็มีผงชูรส แล้วก็ บางคนไม่ใส่นะ แต่ผมใส่พริกไทยครับ พริกไทยยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่ให้มัน มีกลิ่นหอมแล้วก็กลิ่นฉุนมากขึ้น อ่ะพอมาถึงตรงนี้เรามาเริ่มทำกันดีกว่า นะครับ ต่อมาเรามาจุดเตาเลย เรามาจุดเตากันเลยครับ สังเกตว่าผมจะใช้กระทะเหล็ก เพราะว่ากระทะเหล็กเนี่ยมันจะทำให้อาหารหอมนะครับ ยิ่งเราเร่งไฟแรงๆ แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมมากขึ้น แล้วกับข้าวจะน่ารับประทานมากขึ้นครับ มา เรามาจุดเตากันเลย เราต้องทำให้กระทะแห้งก่อนนะครับ โดยการเร่งไฟขึ้น นะครับ ถ้าบ้านของเพื่อนๆไม่มีเตาฟู่อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ ใช้อินฟราเรดก็ได้ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเตาอินฟราเรดจริงๆแล้วมันก็ เอากระทะอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกระทะเหล็กก็ได้ เพราะว่ากระทะเหล็กเนี่ยต้อง เอามาก็ต้องใช้เตาฟู่เห็นไหมควันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะได้กลิ่นหอมของกระทะ อันดับแรกเราคั่วเครื่องแกงก่อนเนาะ ใส่น้ำมันลงไป ผมใส่ไปเยอะครับ ประมาณนี้พอ จังหวะนี้สังเกตควันในกระทะมันขึ้นแล้ว เราก็ เขี่ยน้ำมันในทั่วกระทะเนาะ เราก็เร่งไฟ ไฟอ่อนนะครับ ไฟอ่อน ตอนแรกเราเร่งไฟแรงแล้วก็ใช้ไฟอ่อน เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องแกงลงมาได้เลย นะครับ ต้องใช้ไฟอ่อนนะ เดี๋ยวเครื่องแกงจะไหม้ เราจะผัดพริกแกงนี่จนได้กลิ่นหอมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยใส่เนื้อของปลาดุกต่อไป ถ้ามันเบาเกินไปเราเพิ่มไฟได้นะ ก็จะประมาณนี้ ไฟอ่อนค่อนกลางเนาะ ไม่แนะนำให้ใช้ไฟแรงเพราะว่าเครื่องแกงมันจะไหม้ สีเริ่มมาแล้ว ถ้ายังฉุนไม่พอเราสามารถใส่ยี่หร่าลงไปนิดนึงก็ได้ เพื่อให้กลิ่นฉุนมันขึ้นมากขึ้น เริ่มได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปครับ เราก็จะผัดไปสักระยะหนึ่งจนให้ปลาดุก เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองๆนิดนึงเนาะ อาจจะเพิ่มไฟขึ้นมาให้เป็นไฟกลางนิดนึง ต้องพยายามมันเกลี่ยกระทะด้านล่างนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดกระทะ อันนี้เมนูผัดเผ็ดปลาดุกอะไรแม่ปลาดุกตกใจ
ใช่
ปลาดุกอะไรนะ
ปลาดุกอุ้ย
ปลาดุกอุ้ย
ใช่
ปลาดุกอุ้ยห้าม เล่นกันสองคนนี่นะฮะไม่มีอะไรเล่นเล่น นี่5 บาท10 บาทก็เอา อันนี้ใส่น้ำได้ยังแม่
น่าจะได้แล้วล่ะ
เนาะเพราะว่าเครื่องแกงเริ่มแห้งแล้ว เราก็เติมน้ำลง ตามชอบ ก็เผื่อปลาดุก ด้วยว่าให้ปลาดุกมันสุกได้นะครับ ประมาณนี้ครับ มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครถนัดยังไงก็เอาตามที่ถนัดเลย ผมมองว่าปลาดุกไม่น่าสุกก็เติมน้ำขึ้นอีกให้มันท่วมนิดนึง ก็ให้มันมีน้ำขลุกขลิกครับสำหรับใครชอบแห้งก็ถ้าคนชอบแห้งจริงๆน่าจะไปทอดก่อนเนาะ
ใช่ต้องทอดให้กรอบก่อน
เขาจะไปทอดก่อนเพราะว่าถ้าไม่ทอดเป็นไงแม่ มันไม่สุกเลย <laughs> แต่น้ำไม่ท่วมยังไงก็ไม่สุก <laughs> นะ วันนี้ให้คุณแม่เป็นตากล้องให้คุณพ่อเป็นคนทำอาหาร รอสักครู่รอสักครู่ รอน้ำเดือดไปเรื่อยๆครับ
ต้องรอกี่นาทีคะเนี่ย
ก็รอประมาณ น่าจะไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเราก็ มาเช็คดูปลาอีกรอบหนึ่งว่า มันสุกหรือยัง เพราะตอนที่ลงผมยังไม่อยากให้คนเนาะเดี๋ยวมันจะคาว
เนื้อปลาจะเละด้วยใช่ไหมถ้าคนเยอะ
ใช่ถ้าเราคนเยอะๆเนื้อปลาจะเละ เราจะคนได้แค่ช่วงแรกตอนที่เราเอาเนื้อปลาลงไปใหม่ๆ ยังไม่ได้ใส่เครื่องหอมแล้วนี่ใส่แค่ใบยี่หร่าลงไปตอนนี้ กลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วครับ เครื่องแกงที่ซื้อมาวันนี้เป็นเครื่องแกงของตลาดนะ ผมไม่มีเวลาทำเองแต่เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยก็เลย ลองดูซิอร่อยจริงไหม เดี๋ยวเรากลับด้านนิดนึง ด้านนี้ยังไม่สุกกลับด้านนิดนึง ตอนนี้เนื้อปลาเริ่มได้ที่แล้ว ดูแล้วมันใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เติมเครื่องหอมไปก่อนผมเริ่มที่ ตัวนี้แล้วกัน กระชาย สำหรับคนชอบเนาะคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
อืมใส่เยอะหอมเยอะใช่ไหม
สำหรับเราก็ ใส่เยอะหอมเยอะอร่อยเยอะ เอาไว้ตบท้ายด้วย แล้วก็โรยใบมะกรูดลงไปเลยจ้า แล้วพริกโรยลงไปเลยจ้าเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนาะส่วนที่เหลือเอาไว้ตบท้าย เสร็จแล้วแค่นี้ก็น่า จะโอเคแล้วแหละทีนี้เรามาเริ่มปรุงกัน เริ่มที่ใส่น้ำปลากันเลย น้ำปลานี่ตามชอบเลยเนาะใครใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรความเค็มจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าใครใส่เครื่องเค็มแล้วน้ำปลาอย่าใส่เยอะนะ ของผมยังไม่ใส่เครื่องเค็มก็น้ำปลาผมก็จะใช้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ลาดลงไป ถ้าเราใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวไม่เค็มนะ ถ้าเรากะปริมาณถูกจะไม่เค็ม น้ำปลาแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันถ้าผมไม่ใส่น้ำตาลทรายก็ประมาณนี้ครับประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่ง ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วต่อไป นี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ใส่ปรุงรส
ใส่ปรุงรสเนาะใส่ประมาณช้อนหนึ่งประมาณนี้
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ ผมหน้าผากไม่เหลือแล้วครับ ก็ใส่พริกไทยไป ประมาณนี้ แล้วก็เราก็คน
เลย
เดี๋ยวเราชิมรสดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยใส่ใบยี่หร่าลงไป ขออนุญาตชิมนะครับ โอ้โห จัดว่าเด็ด
แซ่บใช่ไหม
ถือว่าจัดจ้านในย่านนี้เลยแม่
ใช่ แซ่บมาก
แซ่บมากแซ่บมาก ถ้าเครื่องมันถึงพวกเครื่องหอมถึงมันก็โอเคนะครับ เพื่อนๆเอาไปทำสูตรนี้ดูได้เนาะตอนนี้เราก็ใส่หมดเลย เราใส่หมดเลยใส่หมดเลย เนี่ยครับยี่หร่าลงไปแล้วมันเริ่มได้กลิ่นหอมแล้ว แล้วแต่ว่าใครจะน้ำเยอะน้ำน้อยเนาะของเราก็ แห้งๆหน่อยนิดนึงเนาะ
ชอบแบบเผ็ด
คลุกคลิกนิดนึงพอไม่ต้องน้ำเยอะถ้าน้ำเยอะมันไม่ใช่ผัดเผ็ดหรอกมันแกงเผ็ดอะ นี่ผมว่าโอเคนะ รสชาติตัวนี้ที่ผมทำมันจะค่อนข้างจะหวานนำนิดนึงนิดนึงจริงๆนะ บวกกับน้ำปลาแล้วก็กลมกล่อมถ้ากินกับข้าวแล้วรู้เรื่องอร่อยมาก อร่อยมากๆสำหรับ กลางๆเนาะไม่ได้กินเค็มจัดอะไรมากก็ ถือว่าโอเคเลยล่ะ อ่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะจัดใส่จาน เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลย
ปิดไฟ
เริ่มได้ที่แล้วปิดไฟได้แล้วครับ ปิดไฟแล้วก็ลองจัดใส่จานดู นี่ หัวปลาดุกเนาะดูดยิ่งดูดยิ่งอร่อยนะ เอาประมาณนี้ก่อนเนาะ กลิ่นนะเพื่อนๆกลิ่น บอกจริงๆไม่ใช่หอมธรรมดาโคตรล่าหอม โคตรหอมครับ เราอาจจะแบบจัดแต่งใส่จานประมาณเนี้ย แล้วก็ใบมะกรูดก็อาจจะแบบอันนี้กินเองเนาะถ้าเกิดแบบทำขายก็อย่ามือจับนะครับ เดี๋ยวลูกค้าหาย <laughs> ว้าว ได้ที่ละ สวยงามตามท้องเรื่อง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เมนูปลาดุก อะไรปลาดุกตกใจ
ปลาดุกอุ๊ย
ปลาดุกอุยทางพามพาม เป็นที่เรียบร้อยครับผัดเผ็ดปลาดุกง่ายๆครับ ใครก็ทำกินได้เนาะส่วนเครื่องครัวเครื่องอะไรก็อุปกรณ์ต่างๆก็อยู่ในบ้านเรามีอยู่แล้วทำกินง่ายๆช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดครับอย่างนี้ก็อร่อยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าใครมาสายผัดเผ็ดแบบรสชาติซี้ดจัดจ้านนะ จานนี้ตอบโจทย์ครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ